ให้ลุมเลยอ่ะผ่านให้ลุมเลยอ่ะจริงๆโอ้ฝากดีผ่านดีกู เฮ้ยลุมจริงเหรอวะ ลุมจริงวะ เฮ้ยลุมจริงวะทุกคนลุมกูจริงวะ ไอ้เหี้ย ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กันในเกม Point Blank อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ 49 นะผมตอนนี้เซิร์ฟ 49 เขาไม่มีรหัสแล้วนะครับเข้าได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ที่ผมอยู่เซิร์ฟ 49 ก็ ไม่ใช่อะไรนะผมนะเนื่องจาก clan ของผมเนี่ย clan level 7นะครับผม นี่ฮะ buff clan นะผม buff clan มีแค่นี้ครับผมเนื่องจากไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ไม่มีเลย อันนี้ผมจะมาทำการหา clan ใหม่กันนะครับผมนะมาดูว่าหน้าผมจะได้ clan อะไรนะครับผมจะเอา clan ที่แบบดีๆหน่อยนะผมไม่เอาแบบเข้าง่ายๆนะผมนะขอแบบตึงๆเลย ไปครับผมออกกับ clan กันก่อนเลย ไปนะครับพี่ bye bye ครับ เรียบร้อยผมออก clan แล้วนะครับออกมาก็ต้องหาใหม่ให้ได้นะ ไปหา clan กันดีกว่าทุกคน clan อะไรดี รับคนเข้า clan 48 test คนไปวอลดิสบวกมาอยู่ยาวโอเคครับผมอันนี้น่าสนใจนะเข้าไปดูกันเลย clan level 4นะครับผม ลองดูดิ test ครับ นะ test ครับ ผมไม่มีหัวกระสุนนะครับเพื่อนผมบอกก่อนนะผมไม่มีหัวกระสุนเลย ก็เพียวๆกันเลยผมคิสพวกครับผม คิส มาไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่าเฮ้ยแต่ผมบอกเพื่อนก่อนนะครับ คือไม่ได้ warm เลยนะครับผมเข้ามาเล่นเลย test เลย ไม่มีการ warm ใดๆครับผมนะมันอยู่ที่ฝีมือครับของแบบนี้มันอยู่ที่ฝีมือไม่ต้อง warm นะอยู่ที่ฝีมือ เอา จะเลินละ เอาไป ยังไงใคร test กดดิ มากดจะได้เล่นกดจะได้ test กัน รอหัวหน้าห้องสนานเลย โผล่มุมนี้ไหมมุมประจำ เฮ้ย โดนไงวะ ไอ้ หายแล้วทุกคน ไปโดนเปิดก่อนแล้ววะ นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ดุ้งเลยมีดุ้งเงี้ย อ่ะ
Mission success.
มา กี่วินนะคิดว่าวินน่าจะ4วินนะครับผม ไม่น่ากันง่ายๆนะ เรียบร้อยครับผมไม่มีหกกระสุนนะเนี่ยเพียวๆครับผมเพียวๆ
Mission success. Okay, let's go.
เขาวิ่งออกมาช้านะเขาเสียเปรียบผม เฮ้ย มันเป็นคนด้านในไม่ใช่ ผิดตัวเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผม สวยงามเบาจัดแล้วแค่นี้ มันนิ่มไปว่ะทุกคน อยากได้แค่ตึงๆไงผมอยากเทสแค่หนักๆนะครับ
Okay, let's go.
โอ้ย เคผ่านแล้วว่ะทุกคน ผ่านแล้วว่ะ ติ๋มจัดเลย
Mission fail.
ให้ลุมเลยอ่ะผ่านให้ลุมเลยอ่ะจริงๆโอ้ปากดีผ่านดีกู เฮ้ยลุมจริงเหรอวะ ลุมจริงวะ เฮ้ยลุมจริงวะทุกคนลุมกูจริงวะ ไอ้เหี้ย เข้าหลังนี่วะ <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงใครวะเมื่อกี้หลอนนี่หว่า มันลุมกูแล้ว ลุมกูเหรอได้มากูให้ลุมเลย เล่นปืนนี้โดยไม่ใช่ใส่ยาคุมด้วยนะใส่ยาคุมกูไม่ใส่ ให้เวลาวิ่งออกมากูรอนานแล้วนะโอ้โหกูเมื่อยแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหสไนว่ะเอาได้อยู่สไน แตก นิ่มอย่างวะทุกคนมันจะจบแต่เพียงเท่านี้เหรอ คลิปนี้ จบเร็วเกิน อ๋อ 2-1 เวลา ให้มันรู้กันไปว่าใครเป็นใครน้องๆ จบเร็วจะจัดจบเร็วจะจัดมาดูบัฟแคนของแคนนี้กันนะครับ เอ้าเมื่อกี้กูรับยังวะ เชิญแคนมาดิฮัลโหลไม่ใช่แคนนี่หว่าเมื่อกี้ จุดจุดจุด อย่าบอกว่าให้กูเทสอีกรอบนะ ไม่เชิญแคนมาผมไม่โยกอ่ะเอาไงอ่ะ เอาดิ อ่ะทำอะไรสักอย่างอ่ะทำอะไรสักอย่างอ่ะ โยกเอิร์ก ให้ clan มันก็จบ ตัว buff clan กูรู้ผลแล้วนะครับผมนะถ้ารู้ผลนะ buff clan ปุ๊บ สวยครับผมนี่แหละที่ผมต้องการนะครับ buff clan เยอะอย่างนี้แหละ โอเค clan นี้ก็ได้วะ Discord มันก๊อปได้ไหมทุกคน ก๊อปไม่ได้วะ เชี่ยต้องพิมพ์นี่เหรอ ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ
ถามว่าคนนั้นเขาติดไปยัง
อะไร
เดี๋ยวผม test เองนะเดี๋ยวผม test เอง
โอเค
ตอนนี้ผมอยู่ test แล้วนะครับทุกคน
ฮัลโหล22เขาติดยังครับ
เข้าแล้วครับผมเข้าแล้วครับ
อยากดูผม
อ๋อครับครับ
นี่ก็ร้อยเลยนะ
ไปไปไป
เฮ้ยเอาไม่เปิดห้องให้กูอ่ะ
ไปไปไปเป้า
ก็เขาเทสอยู่
โอ้โหอะไรอะไร เสียใจ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วุ่นวายมากครับทุกคน
จะบอกนะลุง
เดี๋ยวผมขอลดเสียงพวกเขาก่อนนะ
อะไร
ดังมากเลย
หัว
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆใน
ชนะ
คลิปจะได้กี่เสียงในดิสหรือเปล่านะครับ
เฮ็ด อยากชอบ
ปากดีซะด้วย
ตัว
ไม่เห็นโหดเลย ซีนายประเทศกันได้ว่าปืนนี้ ก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นไล่ test clan ที่มันมี buff clan เยอะๆนะครับผมเพื่อความคุ้มค่า ในการอยู่ clan นะครับผมมันผมไม่อยู่นะ
ขอเรียกมาเลย
มันลั่นเร็วเกินมันเล่นไม่เป็น
ขอวอลมาเลยไอ้ขอเรียกมาเลย
ก็คือตอนนี้เขากำลัง test กันอยู่นะครับผมนะ
จบยังครับ
clan นี้ครับผม
เอามา
จบแล้วจบแล้ว
คือ clan นี้คน on ไม่เยอะนะครับผม on กันแค่ประมาณ 4คนนะครับผมรวมผมนะ
จบแล้ว ให้ลุมเลยครับ4-1 ครับ
เอ้ยวอลจบตอนนี้เอ้ยวอลมา
ซึ่ งผมไม่ชอบ clan ที่แบบคนน้อยนะครับผมแล้วก็แบบ buff clan ไม่เยอะนะผมไม่ชอบเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่
เฮ้ยอยากโดนลุม
on กันผมก็จะออกนะผมในเร็วๆนี้
ไม่
ก็ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะผมเดี๋ยวตัดไปในตอนในเกมเลยดีกว่าฮะ
ไม่ เอาออก
ก็สำหรับคลิปการ test clan นะครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมได้ clan ชื่อโซปโกนะครับผมเลเวล4นะครับ clan นี้อาจจะไม่โหดเท่าไหร่ผมอาจจะอยู่ไม่นานเท่าไหร่นะครับผมก็มา test ช่วยเขา war เฉยๆนะ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครอยากให้ผมไปอยู่ clan อะไรหรือ test clan อะไรก็จะมา comment ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะฮะผ่านไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผมนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า
ไม่มีคนเล่นสไนด์
ตายครับผม
ไอทีม
ถ้าคนเรามีเท่ากันไหว คนเราไม่มีเท่ากันเฉยๆวางเลยพี่วางเลยแล้วก็ดัก
มาประตูขวา
ตัวสุดท้ายเจ็บ แค่ตัวสุดท้ายปะ
ใช่ตัวท้ายไปเจ็บโคตรผมยิงไปประมาณ100 กว่าเมตร
ผมเริ่มเปลี่ยนเสียงนะครับผมเปิดเบาอะ
เหมือนยังยิงไม่ถึง100 เมตร
แค่เซนเอาแล้วกัน
100 เมตรมันคง
ไม่ต้องพูด
มัน100 เมตร
ไม่ต้อง
คงตายแล้วแหละ
ผมยิงเท้า พี่ผมได้
เก็บสี่ครับผมสวยงาม
โอ้จริงเลยเนาะ